ภูมิใจยิ่งนัก เศรษฐาฝากถึงวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังชนะ สี่ นัดติด ก่อนไปล่าทองเอเชียนเกม วันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศไทย ได้โพสต์ทวิตเตอร์ถึงทัพวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังจากปิดฉากรอบคัดเลือกของโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์มาหมาดๆ ทีมลูกยางสาวไทยทิ้งท้ายด้วยชัยชนะ สี่ นัดรวด จบด้วยผลงานชนะ สี่ แพ้ สาม จบอันดับ สี่ ของกลุ่ม C แต่ก็ยังไม่สามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสในปีหน้าได้ อย่างไรก็ตาม ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกมาทวีตเปิดเผยว่า อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับวันนี้คือทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเราเอาชนะทีมชาติโคลัมเบียได้ สามต่อหนึ่ง เซต ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม C ที่ประเทศโปแลนด์ ทราบว่าการแข่งขันนัดนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองชาติด้วย นับว่าเป็นชัยชนะ สี่ นัดติดกัน โดยก่อนหน้านี้เอาชนะโปแลนด์ สโลวีเนีย และเกาหลีใต้ ผมขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งครับ ต่อจากนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวประเทศจีนต่อ โดยจะลงสนามนัดแรกพบกับไต้หวันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ผมขอชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมไทยของเราในการแข่งขันสนามนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ